สวัสดีครับพบกับผม Rinaldo Channel แล้วเดี๋ยวมาดูกันวันนี้จะพาไปทำอะไร Let's go ต่อไปเราก็จะมาทำการแยกไส้เดือนออกจากดินนะครับ เพื่อที่จะย้าย ไปใส่ขี้วัวจะได้ปุ๋ยที่มีคุณภาพนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีตะกร้าแล้วก็ ตะแกรงพลาสติกตัดรองไว้ข้างล่างนะครับ โอเคครับมาดูขั้นตอนต่อไปครับผมเอาดินไว้ข้างบนนะครับ แล้วเราก็เขย่า แล้วเศษดินก็จะตกลงไปก็จะเหลือไส้เดือนอยู่ข้างบนครับ โอเคครับเดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูต่อนะครับผม นะครับไม่ง่ายเหมือนที่คิดนะครับ ผ่านไปนานแล้วได้ไม่ถึงครึ่งเลยโอเคครับไปลุยกันต่อเลย ครับเสร็จเรียบร้อยหนึ่งกะละมังนะครับไส้เดือนก็จะอยู่ ในนี้ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวตอนเทลงเดี๋ยวจะเห็นเพราะมันลงไปอยู่ข้างล่างเนาะ นี่ก็เป็นดินที่เราใส่ไว้ เดี๋ยวเราก็จะไป ไว้ที่แปลงผักนะครับ มันจะได้เป็นดินที่ดีหน่อย โอเคแล้วต่อไปก็เดี๋ยวจะเอาขี้วัว ใส่ไปในกะละมังนะครับ โอเคแล้วเดี๋ยวถ่ายต่อให้ดูนะครับสวัสดีครับ ครับผม โอ้ ใครยังไม่ได้กินข้าวก็ซอรี่นะครับผม จะทำอย่างนี้อีก3 ครั้งนะครับ เดี๋ยวรอดูตอนเสร็จนะครับผมครับวิธีดูว่าขี้วัวเราได้หรือไม่ได้นะครับ เราก็จะปล่อย ไส้เดือนไว้แล้วก็รอสักพักมันจะลงไปนะครับ แต่ถ้ามันไม่ยอมลงไปเราก็ต้องอาจ เอาไปแช่น้ำอีกทีนะครับแสดงว่ามัน ยังไม่เย็นนะครับ แต่ผมคิดว่าเย็นแน่นอนละเพราะว่าแช่ไว้3 คืน เยี่ยม ระหว่างที่รอดูว่าไส้เดือนจะลงไปหรือเปล่านะครับ เราก็จะมารดน้ำแปลงไว้ ถ้าเดี๋ยวเราจะเอาดินนี้โรยไปข้างหน้านะครับ ไปลุยกันเลย ครับก็ทำตั้งแต่ 9:30 นะ ตอนนี้ก็บ่าย 2กว่าละ ก็ใกล้เสร็จแล้วอีกนิดเดียว เสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปทำอย่างอื่นต่อแล้วนะครับ ก็นึกว่าจะง่ายนะครับมันไม่ง่ายเหมือนที่คิดเลย เพราะว่าดินมันไม่แห้งเนาะ นี่นะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ไส้เดือนก็ลงไปหมดแล้วนะ จากที่อยู่กันเป็นกองเป็นกอง แล้วเห็นขี้วัวเป็นก้อนเป็นก้อนอย่างนี้ไหม ดูนะ ก้อนใหญ่ๆอย่างนี้ เดี๋ยวจำไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอีกอาทิตย์หนึ่งอีกอะไรอย่างนี้ มันจะเป็นก้อนใหญ่อยู่ไหม ตกใจในความโหดของไส้เดือน มันนี่จะกินเรียบเลยนะครับ น่าจะกลายเป็นปุ๋ยเล็กๆเล็กๆเล็กๆเดี๋ยวรอดูอีกหนึ่งอาทิตย์เดี๋ยวมาอัปเดตไส้เดือนให้ดูนะครับ เคยเห็นต้นกระบองเพชร20 กว่าปีไหมครับ ต้นมันจะไม่เหมือนกระบองเพชรแล้วนะ ดูลำต้นมัน เหมือนต้นไม้เลยนะ สูงมาก สูงกว่าผมไปเยอะเลยเนี่ย โห ตกใจเหมือนกันนะ วันนี้ไม่มีคลิปนั่งสมาธิกับออกกำลังกายนะครับ เพราะรู้สึกว่ามันจะยาวเกินไปเนาะ แต่ว่าทำแน่นอนนะครับ ยังไงก็ไปเจอกันช่วงสุดท้ายเลยครับ มาถึงช่วงสุดท้ายนะครับ แบ่งปันความรู้ วันนี้อยู่กับหนังสือของมาซาโยชิซนนะครับ เป็นคนให้เงินทุนแจ็คหม่าเจ้าของอาลีบาบานะครับ คนคนนี้สุดยอดมาก จะมาพูดถึงเรื่องไม่รู้ว่าชอบทำอะไร ทำอย่างไรถึงจะเจอสิ่งที่ตัวเองชอบนะครับผม การไม่มีสิ่งที่อยากทำเป็นอะไรที่ลำบากสุดๆ เมื่อเป็นเช่นนั้นก็ไม่สามารถก้าวออกไปได้ในทิศทางไหนเลย เหมือนคุณกำลังหลงทาง จริงๆแล้วในชีวิตคนเรากล่าวได้ว่ามีอยู่บ่อยครั้งที่เป็นเช่นนั้น ถ้าอย่างนั้นตอนที่คุณไม่รู้ว่าอยากจะทำอะไร คุณจะทำอย่างไรดีล่ะ ก่อนอื่นเลยให้คุณลองก้าวออกไปสักก้าวทางใดทางหนึ่ง ถึงอย่างไรก็ยังไม่มีสิ่งที่อยากทำอยู่ดี การก้าวออกไปจึงอาจจะยาก แต่ก็จำเป็น ให้ก้าวออกไปในทิศทางที่เราอยากทำมากที่สุด ไม่ว่าคุณอาจจะเลือกทางไหน ก็ไม่มีทางรู้อยู่ดีว่าจะถูกหรือเปล่า จึงควรทำใจให้สบายและลองทำไปก่อนครับ หนึ่งในวิธีหาสิ่งที่คุณอยากทำคือการหาบุคคลต้นแบบ ยกตัวอย่างเช่น รุ่นพี่ในที่ทำงาน คนที่มีชื่อเสียง หากพูดถึงสิ่งที่อยากทำแล้วนึกภาพไม่ค่อยออก ก็ให้ลองหาคนที่มีเสน่ห์น่าดึงดูดสำหรับคุณนะครับ อาจจะทำให้คุณนึกภาพออกง่ายขึ้น แม้แต่มาซาโยชิซนเขาก็มีบุคคลต้นแบบก็คือผู้ก่อตั้งแมคโดนัลล์ในญี่ปุ่นนะครับ คนที่ดึงดูดคุณคือคนที่ใกล้เคียงกับอุดมคติของคุณ ถ้าหาบุคคลต้นแบบเจอ คุณก็จะรู้ไปเรื่อยๆว่าควรจะให้น้ำหนักและความสำคัญกับสิ่งใดในชีวิต การค้นพบบุคคลต้นแบบของคุณให้ได้นั้นเป็นเรื่องสำคัญที่คุณควรจะให้ความสำคัญ เมื่อคุณค้นพบบุคคลต้นแบบแล้วก็ขอให้ศึกษาประวัติของคนคนนั้นให้ดี หรือตามว่าเขากำลังทำอะไรในปัจจุบัน สมมุติว่าคุณฝันอยากจะเป็นคริสเตียโน Rinaldo นะครับ เราก็ลองไปหาประวัติดูครับว่าเขาเป็นมายังไง เขาซ้อมยังไง เขากินอะไร เขามีวินัยแค่ไหน เขาพยายามมากเท่าไหร่นะครับ ขอให้คุณลองหาบุคคลต้นแบบของคุณให้เจอ ถ้าคุณคลายปมตรงนี้ได้สำเร็จ คำถามที่คุณ ถามว่าคุณอยากจะทำอะไร หรือควรทำอะไร มันก็จะชัดเจนขึ้นครับ หาบุคคลต้นแบบให้เจอ ศึกษาว่าเขาทำอะไร และลองทำตามดู นี่อาจจะเป็นหนทางหาคำตอบในสิ่งที่เพื่อนๆอยากจะทำก็ได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามกันจนจบครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ